จังหวะรัฐบาลเพื่อไทยถูกมองดิ้นทู่ซี้ต่อผ่านการปรับครม.ที่มีสัญญาณภาพชัดเจนผ่านหน้าตารัฐมนตรีเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการเมืองที่เพลี่ยงพล้ำจากปมคลิปเสียงฮุนเซนของอิ๊งค์แพทองธารที่วันนี้ สาม กรกฎาคมจำต้องเปลี่ยนร่างเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมไม่ได้นั่งกลางแถวครม.อิ๊งค์ หนึ่งทับสอง เพื่อถ่ายรูปหมู่และไม่ได้นั่งหัวโต๊ะประชุมครม.นัดพิเศษหลังเข้าเฝ้าถวายสัตย์ที่มีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรักษาการนายกสามวันนั่งหัวโต๊ะมีมติส่งไม้ต่อให้พี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกไปอีก สี่สิบห้า วันหรือจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินสอยไม่สอยอิงปมคุณสมบัติจริยธรรมคลิปเสียงท่ามกลางกระแสกดดันทุกทิศทางเรียกร้องให้อิงลาออกจากนายกเพื่อปลดล็อกให้ประเทศเคลื่อนไปข้างหน้าในภาวะวิกฤตรุมเร้ารอรัฐบาลที่ชัดเจนนายกไม่ติดกับดักกฎหมายได้รับความเชื่อมั่นทางการเมืองจากทุกฝ่ายรวมถึงระบบราชการทั้งศึกเขมรที่ไทยถูกปั่นยุให้ยิงทุกวันและปมภาษีทรัมป์ที่วันนี้เวียดนามเคลียร์แต่ไทยยังไม่ไปถึงไหนสถานการณ์ที่ถูกวิเคราะห์ประเทศอาจรอไม่ได้กับภาวะสุญญากาศแม้จะมีนายกรักษาการแต่ก็ถูกมองว่าจะส่งผลต่อการบริหารนโยบายกับข้าราชการเช่นกันกับในทางการเมืองที่รัฐบาลอยู่ในสภาพเสียงปริ่มน้ำเกินครึ่งของสภาผู้แทนเพียงสิบกว่าที่นั่งที่อันตรายต่อการผ่านกฎหมายสำคัญหรือแม้กระทั่งการประชุมโหวตเลือกรองประธานสภาคนใหม่หลังจากนี้อย่างที่วันนี้เปิดสมัยมีการประชุมวันแรกรัฐบาลก็โดนชิมลางถูกฝ่ายค้านที่มีภูมิใจไทยร่วมครั้งแรกร่วมด้วยพลังประชารัฐเสนอนับองค์ประชุมบางจังหวะที่บรรดารัฐมนตรีที่ยังเป็นสสติดภารกิจอยู่ที่ทำเนียบจนพิเชษยื้อไม่ไหวต้องสั่งปิดประชุมช่วงบ่ายกระนั้นสัญญาณความเคลื่อนไหวการเมืองที่มาจากฝั่งนิติบัญญัติโดยเฉพาะฝ่ายค้านในโอกาสภูมิใจไทยมาแจมเป็นฝ่ายค้านป้ายแดงวันแรกที่ถูกหลายฝ่ายจับตาคืออยู่ๆก็มีข่าวสูตรผ่านทางตันการเมืองด้วยการสนับสนุนนายกชั่วคราวโดยมีการปล่อยข่าวว่าเมื่อวานพรรคส้มจะช่วยดันพรรคสีน้ำเงินหัวหน้าหนูอนุทินชาญวีรกูลที่มีชื่อในลิสต์นายกเป็นนายกชั่วคราวไปหกเดือนเพื่อผ่าทางตันการเมืองนายกอิงจะถูกศาลรัฐธรรมนูญสอยจากนั้นค่อยยุบสภาเลือกตั้งใหม่ข่าวนี้เมื่อวานหัวหน้าเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิและผู้คนในพรรคประชาชนไม่ได้พูดชัดแต่ยอมรับว่ามีการส่งสัญญาณมาจากสสสีน้ำเงินและมีการนัดพูดคุยกับหัวหน้าหนูแม้กระนั้นพรรคส้มก็ยังยืนยันในจุดยืนเรียกร้องให้มีการยุบสภาทำให้วันนี้นอกจากผู้คนในภูมิใจไทยที่เรียงแถวออกมาปฏิเสธแล้วหัวหน้าหนูยังต้องออกตัวปฏิเสธว่า ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับหัวหน้าเท้งและปฏิเสธสูตรนายกชั่วคราวได้มาจากการเสนอของพรรคภูมิใจไทยและมองว่ายังไม่ถึงเวลาจนกว่าจะมีคำตัดสินของศาลที่ก็ทำให้ทุกฝ่ายจับตาการพบกันครั้งแรกของส้มและน้ำเงินกับพิธีกรรมการจับมือร่วมกันเป็นฝ่ายค้านรวมห้าพรรคคือพรรคประชาชนไทยสร้างไทยพลังประชารัฐและพรรคเป็นธรรมวันนี้ซึ่งต่อมามีการแถลงร่วมกันของแกนนำโดยหัวหน้าหนูอนุทินที่ก่อนหน้าการประชุมร่วมมีการปิดห้องคุยกับหัวหน้าเท้งก่อนจะออกมายืนยันไม่มีข้อเสนอใดๆให้ตนเป็นนายกรัฐมนตรีชั่วคราวตามที่มีกระแสข่าวออกมาพร้อมย้ำว่าในสถานการณ์ขณะนี้ไม่ว่าผู้ใดจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องมีหน้าที่หลักในการคลี่คลายปัญหาของประเทศเปิดทางให้มีการยุบสภาเพื่อให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจอีกครั้งซึ่งประเด็นเหล่านี้ต้องดำเนินไปตามความเหมาะสมของเวลาและย้ำว่าข่าวที่ลือกันตอนนี้ยังไม่จริงสักเรื่องขอให้พ้นช่วงคับขันช่วงนี้ไปก่อนช่วยกันประคับประคองให้ผ่านไปได้ตั้งใจทำงานหวังดีกับประเทศและประชาชนยึดตรงนี้เอาไว้ถือประโยชน์ของประเทศเป็นสิ่งสำคัญก็จะไม่ทำอะไรผิด